สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องบัวไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรขาวใสแบบเร่งด่วนเลยนะคะช่วยเรื่องริ้วรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กล้วยหอมแบบนี้นะคะ ใครไม่มีกล้วยหอมก็ใช้กล้วยน้ำว้าบ้านเราก็ได้เลยนะคะในส่วนของกล้วยสรรพคุณของกล้วยนะคะก็จะอุดมไปด้วย ไปด้วยสารโพแทสเซียมนะคะแล้วก็ยังมีคุณสมบัติการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้เลือดที่เกิดการไหลเวียนดีขึ้นนะคะส่งผลดีให้กับผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะมีสุขภาพดีแถมสารอาหารต่างๆที่อยู่ในกล้วยนะคะยังช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เกิด ทำให้เกิดเซลล์ผิวใหม่ ทำให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์นะคะ อ่อนเยาว์กว่าวัยอยู่ตลอดนะคะและที่สำคัญกล้วยยังช่วยแก้ปัญหาสีผิว ที่ไม่สม่ำเสมอนะคะจะทำให้สีผิวของเราสม่ำเสมอนะคะ เราจะใช้กล้วยอยู่ที่ประมาณนิดเดียวนะคะ นี่เนาะ เราก็จะใช้กล้วยอยู่ที่นิดเดียวนะคะ หลังจากนั้นใครจะไปบดไปยังไงก็ได้นะคะหรือจะบดใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะส่วนตัวจะบดใส่ตะแกรงเพราะว่าถ้าเราบดละเอียดเราก็ค่อนข้างจะง่ายกับการที่เราพอกนะคะ บดเลยนะคะกล้วยที่บดออกมาแล้วก็ได้ประมาณหนึ่งช้อนเนาะเอาหมดนี่เลยนะคะ ส่วนเปลือกของเขาตรงนี้นะคะอย่าทิ้งนะคะเอาเปลือกแบบนี้ไปขัดหน้านะคะน่าจะขาวฝ้าก็จะจางด้วยนะคะฝัดฟันขัดฟันฟันก็ขาวนะคะในส่วนของเปลือกกล้วยนะคะวิตามินก็สูงมากนะคะอย่าทิ้งนะคะ อ่าตัวต่อไป นี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งเขาก็จะช่วยสมานแผลช่วยต่อต้านแบคทีเรียในส่วนของคนที่เป็นสิวเนาะเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะอ่าในส่วนของน้ำผึ้งเราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ หนึ่งช้อนชา ในส่วนของน้ำผึ้งเนาะ ตัวต่อไปตัวนี้คือแป้งกรัมนะคะในส่วนของแป้งกรัมมีทุกซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะในส่วนของต่างประเทศจะหาง่ายมากๆเลยนะคะในส่วนของแป้งกรัมเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าของเราให้หลุดออกอย่างง่ายดายให้ผิวของเราขาวนวลเนียนนะคะในส่วนของแป้งกรัมเราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปคือมะนาวนะคะใครแพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะในส่วนของมะนาวก็จะวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะเขาจะมีกรด เอ เอช เอ จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะใครแพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะถ้าใครไม่แพ้ก็ใส่ไปเลยน้ำมะนาวครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชาโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตเราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะหรือกะดูอัตราส่วนนะคะเราจะไม่ทำเหลวเกินไปหรือจะไม่ทำข้นเกินไปนะคะจะใช้ไปก่อนที่สองช้อนชานะคะ ใช้ไปก่อนสองช้อนชา จะใส่น้ำมันตัวนี้ลงไปอีกนะคะน้ำมันลดฮิปนะคะในส่วนของน้ำมันลดฮิปก็จะสุดยอดเลยนะคะเรื่องริ้วรอยช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นน้ำมันลดฮิปก็พาสกัดไปแล้วนะคะใครจะทำก็ไปย้อนดูในคลิปนะคะสุดสรรพคุณสุดยอดจริงๆนะคะเรื่องริ้วรอยนะคะในส่วนของอ่าน้ำมันลดฮิปนะคะเข้าไปดูใน Google เพิ่มเติมได้เลยนะคะเราจะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชานะคะหลังจากนั้นเราก็มาคนผสมให้เข้ากันเลยนะคะผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะไม่ทำเหลวเกินไปไม่ทำข้นเกินไปนะคะ นี่ค่ะเนื้อก็จะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ เหลืองอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะพอกให้เราไปล้างหน้าทำความสะอาดก่อนนะคะเปิดรูขุมขนนะคะล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนะคะ นี่ค่ะเรามาพอกกันเลยค่ะส่วนผสมของเราใครมีแปรงก็ใช้แปรงนะคะใครไม่มีก็ใช้หลังช้อนที่เราผสมเลยนะคะอย่าไปซีเรียสนะคะ สูตรนี้ให้พอกตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะอย่าพอกตอนเช้านะคะ ถ้าใครไม่ใส่น้ำมะนาวก็พอกได้เลยนะคะตอนเช้านะคะ ตอนล้างออกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาไปล้างมาแล้วส่วนตัวหมักไว้สิบห้านาทีนะคะแล้วก็ไปล้างออกนะคะนี่ค่ะ หัวก็ยังเปียกๆอยู่เลยนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ทาอะไรนะคะหน้าก็ยังซีดๆอยู่เลยนะคะแต่ว่าผิวเนี่ย ชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ เขาจะไม่แห้งนะคะเขาจะชุ่มชื้นแบบบอกไม่ถูกค่ะ นี่นะคะผิวใสขึ้นมาได้เลยระดับในระดับหนึ่งเลยนะคะนี่คือยังไม่ได้ทาอะไรนะคะ คือล้างหน้าออกมาให้ดูหน้าแบบสดๆเลยนะคะหัวก็ยังเปียกๆอยู่เลยนี่นะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะใครอยากมีผิวที่ดีผิวที่สวยผิวที่สดใสผิวที่เต่งตึงนะคะให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะสูตรดีและก็ง่ายๆเลยนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ